ม.ต้นทำข้อนี้ไม่ได้ 99% มาดูกันครับ
อัตราส่วนอย่างต่ำของข้อนี้ทำอย่างไรมาดูกันโอเคอันนี้จะเป็นลักษณะของโจทย์ที่มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะฮะของตัวเลข 4,717 กับ 2,809 นะครับ ข้อนี้อัตราส่วนโอ้ยน้องจะเอาอะไรเลขอะไรตัดดีวะ โอ้จะเอาอะไรตัดดีนะครับ ตัวนี้มันเป็นลงท้ายด้วยอะไรครับลงท้ายด้วยเลขคี่นะฮะเลข7กับเลข9นะเป็นเลขคี่แสดงว่าตัวเลขที่จะเอามาหารมันได้นะฮะมันจะต้องเป็นเลขคี่แน่นอน วิธีการทำข้อนี้นะครับเราจะมานั่งหารสั้นเนี่ยไม่ได้ละเพราะว่าตัวเลขมันเนี่ยเยอะมากๆนะครับบางข้ออาจจะหาร2หาร3หาร5หาร7หาร9แต่ข้อนี้นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ข้อนี้เราจะใช้วิธีหาตัวเลขนะครับที่มากที่สุดที่ไปหาร2ตัวนี้ลงตัวมันก็คือหอละมอ เราจะต้องใช้เทคนิคหาหอละมอให้ได้ก่อนหอละมอที่เราจะมาใช้นะก็คือใช้วิธียูคลิดนะฮะมาดูกันครับว่าวิธียูคลิดทำอย่างไร เนี่ยเรามาตั้งหารมันนะฮะตัวที่มากเอามาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ 4,717 ตัวที่น้อยก็คือ 2,809 มาไว้ฝั่งขวาแล้วกันนะฮะ การหารก็คือหาตัวเลขนะครับ 2,809 เนี่ยคูณอะไรได้ 4,717 ก็คือคูณอะไรครับคูณ2ได้ไหมไม่น่าใช่คูณ1แล้วกัน ก็ได้ 2,809 จับมาลบกันนะครับอันนี้นะฮะลบกันดึงมาเป็นอะไรครับ17นะฮะอันนี้เหลือ0นะครับ17ลบ9ก็เหลือ8นะครับอันนี้เหลือ0อันนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับอันนี้17เหมือนกันดึงมานะฮะยืมมาเหลือ3นะฮะ17ลบกับ8เหลืออะไรเหลือ9เช่นกันอันนี้เหลือเลข1นะครับ โอเคนะ จากนั้นเอา 1,908 เนี่ยไปคูณอะไรจึงได้ 2,809 น่าจะคูณอะไรน่าจะคูณ1นะครับ ได้ 1,908 นะคูณ2มันเกินแน่นอน 3,800 นะครับลบกันอันนี้เหลือ1อันนี้0อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เหลืออันนี้ยืมมาเป็น18 18 18ลบกับ9เหลือ9นะฮะ901จากนั้น901คูณอะไรจึงได้ 1,900 อีกฝั่งหนึ่ง ก็ถ้าคูณ2ได้ 1,800 ได้เอาคูณ2ดีกว่า ถ้าคูณ3มันจะเป็น 2,700 แล้วนะฮะคูณ2ก็เป็น2 1เป็น2นะฮะ2 0นะครับ2 9 18ลบกันนะครับก็จะกลายเป็น8ลบ2เหลือ6นะฮะเหลือ0นะครับอันนี้เหลือ1 106คราวนี้มา106 106เนี่ยมาคูณอะไรมันจึงได้ 101ก็น่าจะเป็นเลข9ไหมถ้า9 9 6 5 4เกินเอา8ดีกว่า8 6 48ทด4นะครับ8ได้4นะครับ8 1เป็น8นะครับ848จากนั้นเอามาลบกันนะครับก็ลบกันอันนี้ยืมมาเป็น11 11ลบกับ8นะฮะก็จะเหลืออะไรครับเหลือ3ยืมมา10นะนี่เหลือ9นะฮะ9ลบกับ9ลบกับ4ก็จะกลายเป็น5นะอันนี้ยืมไปแล้วหายนะฮะเหลือ8 8ลบ8 0นะครับ53 53คูณอะไรจึงได้106ก็คูณเลข2 2 3เป็น6 2 5เป็น10อ้าวลงตัวเป๊ะมันได้0พอดีนะครับ นั้นตัวหารตัวท้ายที่ทำให้เศษเป็น0นะครับอันนี้เศษเป็น0นะครับก็คือ53ดังนั้น53คือหอรม53คือหอรมจากนั้นแสดงว่า หอรมคือตัวที่เอาไปหารตัวเลข2ตัวนี้แล้วมันเป็นขั้นต่ำนะครับ มันเป็นอย่างต่ำนะครับแสดงว่าเราจะเอา4 7 1 7นะครับมาหาร53นะ2ตัวนี้หาร53นะครับ โอเคไหมฮะหาร53ได้อะไรครับก็ได้เป็น4 7 1 7 1 7หาร53 53อะไรครับ รับเท่าไหร่ครับเอา5อะไร50ได้400ก็5 8ไหม8หรือเปล่า8 8 3 24ทด2นะครับ8 5 40 4 2โอเคได้ ลบกันก็จะกลายเป็น11เหลือ7นะเหลือ7อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับจาก5เหลือ47นะครับดึง7ออกมา3คูณอะไรได้ ลงท้ายที่7 53คูณอะไรดีคูณ9ดีกว่านะ9 3 27ทด2 5 9 4 5นะครับ47โอเคครบพอดีนะครับตอบ89สุดท้ายนะครับก็เอา53ไปหารอะไรครับไปหาร 2,809 นะครับก็จะได้อะไรครับ53อะไรเอา54ใช่ไหม55ได้ไหม5 3 15ทด1 5 5 25 26ก็จะเหลือ2เหลือ15ครับ59อันนี้3นะ3นั่นคูณ3นะฮะ3 3เป็น9 3 5 15ครบพอดีครับโอเค งั้นสรุปข้อนี้จะตอบ89ส่วน53นั่นเองนะฮะโอ้โหสนุกสนานนะฮะ